มันโห หนูว่ามันตื้นตันนะคะจริงๆมันแทบจะหาคำบรรยายไม่ถูกเลยอะคือเรายังรู้สึกถึงพลังบางอย่างแล้วก็ มันเป็นพลังที่มันเปี่ยมล้นมากอะไม่รู้จะบรรยายยังไงจริงๆค่ะ <laughs> น้ำตาคลอเลยอะขนาดพูดอะคือที่ยังรู้สึกอารมณ์ค้างจนถึงตอนนี้ก็เพราะว่าพลังของสองคนนะคะทั้งเอ็ดดี้แล้วก็ลิเชียแบบ คือเคมีเขาเข้ากันมากแล้วมันส่งต่อมาถึงคนดูอย่างเราอะไรเงี้ยให้เข้าใจเรื่องราวแล้วก็แล้วว่าที่เราสัมผัสได้มากที่สุดก็คือพลังความรักที่ทั้งคู่มีให้กันนะคะก็ ยังประทับใจจนถึงตอนนี้ค่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะลองมาเปิดประสบการณ์แล้วก็สัมผัสถึงความรักที่มันยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็บริสุทธิ์มากๆนะคะกับ The Danish Girl นะคะยังไงฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆ คืออย่างเพื่อนๆจะเล่าให้ฟังเรื่องของ การแสดงเรื่องของตัวแสดงที่เขาเข้าชิงรางวัลใหญ่ๆอยู่ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า
เอ็ดดี้เรดเมน
อยากจะมาดูในส่วนของการแสดงของเขาแล้วก็อยากจะมาสัมผัสในแง่มุมของแบบความรักที่มันแบบว่า <laughs> ที่มันเกิดการพลิกครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตว่าจะถ่ายทอดออกมาได้ยังไง
ค่ะเช่นกันค่ะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าพอมาดูการแสดงแล้วไม่ผิดหวังเขาทำได้ดีเขาทำได้ประทับใจแล้วก็เรียกว่าเกินคาด
ใช่ค่ะ คือนักแสดงนำหญิงแสดงได้ดีมากๆค่ะ
สิ่งที่ได้จากภาพยนตร์เนี่ยคือด้วยความที่สาวประเภทสองอะเราจะชอบคิดว่าเฮ้ยเป็นสาวประเภทสองมันยากอะแต่ภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันตีแผ่ว่าสาวประเภทสองสมัยก่อนอะ มันยากกว่าเราเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นสิ่งที่ภาพยนตร์มันให้เราเหมือนกันเนี่ยแบบ
อย่ามองว่าเป็นภาพยนตร์สำหรับ
เพศที่เพศทางเลือก
เฉพาะเพศทางเลือกเท่านั้นนะคะ
จะดูได้เฉพาะเราไม่ใช่
ไม่จริงค่ะจริงๆแล้วดูได้หมดดูแล้วเข้าใจดูแล้วรักดูแล้วชอบและที่สำคัญนะคะนักแสดงแสดงสุดฝีมือจริงๆสมกับ
ใช่มาดู แค่วิธีการของนักแสดงก็คืออิ่มแล้วอะค่ะ
ใช่ แต่สำหรับส่วนตัวนิดหนึ่งที่ชอบคือเรื่องของ costume ใครชอบแฟชั่นควรมาดูค่ะสวยมาก
ค่ะ คือปกตินะคะ เราจะมองคนที่ ใครๆก็คิดว่าไม่ปกติในเรื่องของเพศสภาพนี่ เหมือนกับว่าเราไม่ได้มองเขาอย่างละเอียดอ่อน ไม่ได้เข้าใจ แล้วก็บางทีก็ไปตัดสินเขาด้วย หนังเรื่องนี้ทำให้เข้าใจนะคะว่า คนเราเนี้ยจะต้อง รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเอง เดินตามเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเอง ชีวิตมันถึงจะสมบูรณ์ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้ รู้ค่าของความรักอะค่ะ รักตัวเอง หรือว่าคนที่เรารักเราต้องการให้อะไรเขาบ้าง มันคือจะให้เล่าเป็นเหตุการณ์นี้คงเล่าไม่ถูก แต่ เป็นหนังที่เต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนในด้านความรู้สึกนะคะ ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งกับการค้นหาตัวตนนะคะ ปกติเราจะคิดถึงการค้นพบตัวตนในแง่ของการเดินทาง การงาน อาชีพ หรืออะไรต่ออะไร คนทั้งหลายเนี่ยนะ ก็พบตัวเองอยู่แล้วว่าฉันเป็นผู้ชายหรือฉันเป็นผู้หญิง แล้วคิดดูสิ พอความรู้สึกตรงนี้มันไม่มีเนี่ยนะ โอ้โห เรื่องใหญ่ขนาดไหน หนังเรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่จะแก้ได้ก็คือความรักแล้วก็ความเข้าใจในตัวเองเท่านั้นค่ะ
Those two over there. Both of them. At the same time. <laughs> Oh, married people are so delightfully easy to shock.
We just pretend to be shocked because it encourages you.
I know. That is why you're the only married couple in my party for the artist ball.
No, out of the question. She can go without me.
Gerda without an escort?
Why?
It would be a scandal.
Gerda loves a scandal. Look at the way she dresses, flaunting her ankles.
I don't think anyone is likely to be corrupted by seeing my ankles.
I was. The first time we met, I was leaving the academy, and she was sitting on the steps, flaunting said ankles. And she propositioned me.
Is that true?
But when I said hello to him, he actually blushed. He was so shy, so I asked him out.
And you said yes.
Well, she made me. She seemed so sure.
I was sure. I still am.
Please, enough.
No. What was it about him?
I don't know. But we went for coffee, and after, I kissed him. And it was the strangest thing. It was like kissing myself.
These two won't be staying much longer.
Unmarried people are so delightfully easy to shock.